น้อง แม่ธนูเพชรครับ วันนี้รับบทเป็นเจ้านพดล ติดตามด้วยน้องสาวรถครับ วันนี้เป็นสนวดี มเหสี วันนี้มาในชุดสีน้ำเงินราคานะครับสวย ตามแบบฉบับของเกรียงไกรศรีวิชัย
องค์จอมราชาติชาย อยู่กับคู่ใจ คนดี สมเป็นกษัตริย์ องค์ราชสีห์ ขอสร้างความดีสืบไป
ช่วงนี้บ้านเมืองมองมน ห่วงประชาชน ใกล้ชิด แม้เกิดเหตุการณ์วิกฤต พระองค์ทรงคิด แก้ไข ความเป็นอยู่ ชาวสยามแม่ห่วงด้วยความ ห่วงใย
สรรสรรนพรกองทองมาตราถูกให้ความสุข ติดตามที่ชัยปราการ
ถ้าเป็นไปได้เอามาเผื่อพี่บ้างนะ
เวลาขึ้นเฝ้าเสด็จราชบิดา ตามเวลาและตามหน้าที่ของตัว สุรเดชเดินทางมาถึง
ทุกวันนี้เพิ่งหนักใจ เรื่องแผ่นดิน
เพคะท่านพี่ ก็นั่นน่ะสิเพคะหม่อมฉันถวายบังคมเพคะ
เจริญสุขของคุณพ่อ
ท่านพ่อเรียกหม่อมฉันมาแต่เช้าแบบนี้เกิดเหตุอะไรหรือเปล่าเพคะ
ขอบพระคุณมากครับ ว่าจะไม่นานซะแล้ว
ขอบคุณเงินรางวัลที่มอบให้กับศิลปินด้วยน้ำใจและความเมตตาครับ
ครับ ขอบคุณแม่ลีนะครับจากชาวสามพราน นะครับ
เชิญรับรางวัลนะครับ ขอเวลาท่านผู้ชมสักครู่ ขอบคุณความปกป้องมารีนะครับที่ท่านมีต่อศิลปินครับ ใครครับใครครับ
ฝากไปให้ก็ได้แม่
ฝากไว้ให้นะฮะ
เพราะว่าเตียงเราหลายชั้น
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอเดชะพระเสด็จอา บัดนี้กระหม่อมองค์ราชบุตรสุรเดช เดินทางมา เพื่อที่จะดูตัวพระกุมารพระเจ้าค่ะ
เหตุใด การเดินทางครั้งนี้ถึงไม่มีใบบอก พระเจ้าอาได้เตรียมงาน คอยรับ ให้สมพระเกียรติเจ้า
ขอเดชะ เห็นทีว่าคงจะยุ่งยากพระเจ้าค่ะ การมาครั้งนี้ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมาก ว่าแต่ว่า พระกุมารของข้าพเจ้า อยู่ที่ใดพระเจ้าค่ะ
แววดาว
เพคะท่านพ่อ
เจ้าจงทำความเคารพพี่สุรเดชเถิด
พระคู่มั่นของหม่อมฉันเหรอเพคะ
ใช่ลูก
หม่อมฉัน
นพดลและนำให้แววดาวรู้จักกับสุรเดชพระ
แววดาว
สุรเดชพอพระไทยเป็นยิ่งนัก
สวยเกินกว่า หา ใดกล่าว เสมือน แม่สาวแน่สวง เกิดความรักใคร อยากได้ควง แม่พุ่มพวงเพลิดพลิ้ง แม่งามคำงามกว่าใคร ช่างสวยถูกใจ เสียจริง
เป็นยังไงบ้าง พอจะถูกใจหรือเปล่า
เรายังไม่รู้ มองดูพิรุธ สายตา บุรุษรูปล้ำมากล่าวขานหวานน้ำคำมาน้อมมานำใจหญิง ไม่ใช่ ชิงชังแต่ยังไม่ชอบนี่คือ คำตอบท้วงติง
ส่วนราชดาแววดาวนั้นมีความรู้สึกเฉยๆไม่มีความรู้สึกอะไรเป็นพิเศษไม่เหมือนสุรเดชนั้น
ยิ้มหน่อยสิลูกเดี๋ยวไม่สวย
ชอบพอมากกว่า
ยิ้มเอาไว้
แววดาวซุบซิบซุบซิบอะไรไม่รู้แล้วอย่างเงี้ย
เป็นสาวเป็นแซ่
คืนนี้ฉันจะรอดไหมเนี่ย
เจ้าเมืองไหนเนี่ยเด้อเหลือเกิน
เจ้าเมืองสุพรรณพระเจ้าค่ะ
เป็นเจ้าเมืองสุพรรณ
เสด็จอา แต่งเลยได้ไหมพระเจ้าค่ะ
คือว่า
เป็นไรนะลูกนะ
ใจเย็นไว้ก่อน สุรเดช
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ราชบุตร ด้วยตอนนี้ งานแต่งมีแน่ แต่ด้วยแผ่นดินเมืองหลวงของพระเจ้าอา ข้าวยากหมากแพง ราษฎร ต่างทุกข์ร้อน ด้วยตอนนี้พระเจ้าอา อยากจะไปบวงสรวงที่หลังวัง เมื่อเสร็จสิ้นแล้วงานแต่งของเจ้า จะเกิดขึ้นแน่นอน
หม่อมฉันไปด้วยเพคะ
ถ้าเช่นนั้นแล้วก็เกล้ากระหม่อมขอติดตามไปด้วยพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันก็ไปด้วยเพคะ
เอ
นพดลจึงขอเวลา
่ย พากันไป
สุรเดชเพื่อทำการบวงสรวงบ้านเมืองก่อน
เอ่ ยในคานี้
เรื่องการแต่งงานไว้
นพดล องค์ภูมิ เอ่ย
ทั้งหมดจึงไปที่
และตั้งใจ
พิธีบวงสรวง
ขอ โอรสจงรอ ฟังเอาไว้ บวงสรวง เสร็จเวลาใด คงได้ดี
สุรเดชก็เห็นด้วยว่าให้เลื่อนการแต่งงานไปก่อน ทั้งหมดจึงพากันไปที่บวงสรวงเทวาลัย ขอให้สุรเดชก็ติดตามไปด้วย โดยเจ้าดอนได้บังคับมาตลอดทาง ว่าต้องทำไม่ได้
เป็นไร ทำเหงาไปนะไป ให้ว่างให้ว่าง
เป็นห่วงแต่แม่ว่าแม่จะเป็นอันตรายหรือไม่เราจะพาท่านไปที่ ลานบวงสรวง เราจะพาไปที่เทวาลัยแห่งการบวงสรวง สุรพลนั้นเป็นเจ้าพิธี
ยกมือขึ้นไหว ด้วยใจศรัทธา ขอให้ เทวาจงรัก ขอให้แผ่นดิน ต้องมีระดับ อย่าตกอับ จังว่า
ตั้งจิต ก็ตั้งใจ ด้วยพลอยภัย สารพัด เป็นห่วงที่จริง เราช่วยราชให้องอาจเก่งกล้า
เอ่ยว่า อธิษฐาน ให้พบแต่ด้านความดี เธอทูลสถาน คือหน้าที่ โพยภัยตรงนี้ถอยหน้า
ถึง เทวไลย ใจเคารพ นะโม สา จบตั้งใจ ลูกขอ พร วอนไว้ เพื่อให้จิตใจ เดินหน้า
ขอบคุณนะครับคุณแม่
พี่ว่าพี่ไม่ไหวแน่เลยวะ
ขอบคุณมากครับ
นั่งเหงื่อไหล ใจสลด เราคงจะหมดทางเลี่ยง เหงื่อไหล กระเซ็น จำเป็นต้องเสี่ยง ไอ้แดงมองเนียงประมาณ ถึงใจ จะฟอผมก็จะฝืน แข็งใจลุกยืน ขยับ
เยี่ยมมาก นางเอกอ้วนๆคนนั้นเลย
คิดไปคิดมา พาปวดขมับ ไอ้แดงถอย กลับดีกว่า
เริ่มถอดใจครับแสดงเริ่มถอดใจ
ไฟแดงสุดแขน เมื่อเห็นไอ้แดนเฉยนิ่ง มันไม่พยอง นั่งมองผู้หญิงทำเกรงกลิ่น ไม่กล้า แล้วหยิบแส้ ฟาดเฟี้ยว แล้วหยิบแส้ ฟาดเฟี้ยว
ไอ้แดงมันเสียวหัวไหล รู้ว่าแน่ๆแต่น้องชาย
แล้วทำไม มึงจึงช้า
ไอ้แดงจึงเร่งรีบรุด ตรงเข้าไปฉุด นางพญา
ถอดแส้เรียบร้อยแล้วหลายทีแล้ว ช่วยที่กลาง
ไป